สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้ ตัวหน้าจอหรือว่าไอคอนนะครับ ที่สีมันเพี้ยนแบบนี้นะครับ มันไม่ได้เสียนะครับ มันแค่เป็นที่การตั้งค่าของเรานะครับ วิธีการแก้นะครับ ให้มันกลับมาเป็นปกตินะครับ เราไปที่นะครับ การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนหาคำว่า การช่วยการเข้าถึงนะครับ ที่เป็นไอคอนรูปคนกางแขนนะครับ กดเข้าไป แล้วนี่ครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ จอภาพและขนาดข้อความนะครับ ที่เป็นไอคอนนะครับ ตัว A ใหญ่สองตัวนะครับ ที่เป็นขนาดเล็กและขนาดใหญ่นะครับ กดเข้าไป แล้วเลื่อนลงมานะครับ ให้ทำการปิดตรงนี้นะครับ การกลับสีแบบคลาสสิกนะครับ นะครับ แค่นี้นะครับ ไอคอนเราก็จะกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ หน้าจอเราด้วยนะครับ ก็หากใครเป็นแบบนี้อยู่ก็สามารถลองทำได้นะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ